ราชารถบ้านหน้าเก่า 2026 Yamaha Exciter 155 เปลี่ยนลุคเดิมเพราะหน้าใหม่ไม่ปัง รายละเอียดเป็นยังไง motorival จะพาไปดูกัน 2026 Yamaha Exciter 155 รถมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ต moped จากค่ายส้อมเสียง เจ้าของฉายาราชารถบ้านดูเหมือนว่ากำลังจะได้รับการปรับโฉมใหม่ในอนาคตอันใกล้ หลังจากที่ตัวรถรุ่นปัจจุบันถูกลากจำหน่ายมานานพอสมควรแล้ว ซึ่งหลักฐานการมีอยู่ของรถรุ่นใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพราะมีคนจับภาพของมันได้ขณะกำลังถ่ายโฆษณาอยู่ในประเทศเวียดนาม จากภาพจะเห็นได้ว่าตัวรถที่กำลังรับหน้าที่เป็นดาราในกองถ่าย จะมีหน้าตาที่ดูเหมือนกับรถ moped ตามปกติ หน้าตาดูคล้ายกับ Yamaha Exciter 150 รุ่นเก่าที่เอามาเพิ่มความแหลมคมลงไป ไม่ได้มีหน้าตาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก R Series และ MT Series แบบรถรุ่นปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่ในไทย ส่วนหนึ่งคาดว่าเป็นเพราะผลตอบรับของรถโมเดลปัจจุบันที่ดูแหวกแนว นั้นเป็นไปได้ไม่ค่อยดีในตลาดหลักอย่างประเทศเวียดนามและมาเลเซีย นั่นจึงทำให้ทางค่ายตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางการออกแบบครั้งใหญ่แล้วหันกลับไปใช้หน้าตาที่อาจจะดูธรรมดาแต่คนคุ้นเคยมากกว่า อันที่จริงแล้วต้องบอกว่าตลาดของรถมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ต moped นอกประเทศไทยนั้นถือว่าใหญ่พอสมควร เพราะ Yamaha ได้วางจำหน่ายทั้ง Exciter 150 และ 155 ควบคู่กันทั้ง 2 โฉมในบางตลาด แม้แต่คู่แข่งอย่าง Honda ก็มีทั้ง Winner X Winner R และ RS 150 ที่วางจำหน่ายแยกกันในแต่ละประเทศรอบบ้านเรา ส่วนในตลาดประเทศไทยนั้นคนดูจะชอบรถบิ๊กสกูตเตอร์มากกว่า ทางด้านของสเปคตัวรถคาดว่าหัวใจของมันยังเป็นรุ่นเดิม คือเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 1 สูบ 4 วาล์วแบบวาล์วแปรผัน ปริมาตรกระบอกสูบ 155 ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ลูกเดียวกับที่ใช้อยู่ในพี่น้องรุ่นอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น R15 MT15 WR 155 ทางด้านพละกำลังสูงสุดนั้นคาดว่าจะเท่าเดิมที่ 17.7 แรงม้า หรืออาจจะถูกจูนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch รายละเอียดอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดเฟรม สวิงอาร์ม ระบบเบรก ระบบกันสะเทือน คาดว่าจะเหมือนเดิมด้วยเหมือนกัน แต่มีข่าวลือว่ารถรุ่นใหม่อาจจะได้รับการติดตั้ง traction control และหน้าจอสี TFT ตามแบบ Aerox และอาจจะมีของเล่นเสริมเป็น Quick Shifter แบบเดียวกับที่มีอยู่ใน R15M ทางด้านของกำหนดการเปิดตัวคาดว่าจะมีขึ้นก่อนที่เวียดนามเป็นประเทศแรก อย่างเร็วคือในช่วงปลายปีนี้ หรืออย่างช้าคือช่วงต้นปีหน้า ทางด้านของค่าตัวก็คาดว่าจะสูงขึ้นจากเดิมอีกเล็กน้อย ส่วนในประเทศไทยนั้นน่าจะต้องรอตามมาทีหลังจากนั้นอีกสักพัก
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ motorival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย